สภามวยโลก WBC ยังเข้าใจว่าเจ้าแหลมติดเชื้อโควิด-19 โดยก่อนหน้านั้นสภามวยโลก WBC ได้รับทราบเรื่องและออกแถลงการณ์ผ่านเว็บไซต์ของ WBC แล้ว แม้ปัจจุบันยังคงมีความคลาดเคลื่อนว่าเจ้าแหลมติดเชื้อโควิด-19 อยู่ แต่เชื่อว่าทางเสี่ยหุยจะแจ้งสาเหตุที่ถูกต้องอีกทีหนึ่ง ซึ่งสภามวยโลก WBC ชี้ว่าหลังจบไฟชิงแชมป์โลกของควลาสกับโรดริเกซและไฟตัดเชือกระหว่างโรมันกอนซาเลสยอดมวยนิการากัวที่จะขึ้นชกกับฮูลิโอซีซ่ามาติเนสในวันที่ 5 มีนาคมนี้ที่ซานดิเอโกสหรัฐอเมริกา ซึ่งทางมาติเนสนั้นมาชกแทนฮวนฟรานซิสโกเอสตาดานักชกจังโก้ที่ติดเชื้อโควิดและทาง WBC จะมีการพิจารณาอีกครั้งว่าผู้ชนะคู่ชิงแชมป์โลกที่ว่างระหว่างโคลาสและโรดริเกซจะป้องกันแชมป์โลกไฟแรกกับใครหรือใครจะได้สิทธิ์เป็นผู้ท้าชิงก่อน จากเดิมที่ WBC กำหนดว่าผู้ชนะระหว่างเจ้าแหลมโคลาสภาคที่ 2 จะต้องมาป้องกันแชมป์โลกไฟแรกกับผู้ชนะคู่เอสตาดาโรมันภาคที่ 3 เป็นศึกซูเปอร์ไฟซีรีส์แต่ตอนนี้เองต้องมาพิจารณาใหม่หมดเพราะเกิดเหตุดังกล่าวและทาง WBC ย้ำว่านักชกที่ติดโควิดหายแล้ว ต้องมีใบรับรองการตรวจอวัยวะภายในและการตรวจทางจิตวิทยาจากแพทย์จึงจะกลับมาชกได้เพราะโควิดมีผลถึงอวัยวะภายในและสภาพจิตใจของนักมวยด้วยเช่นกันนั่นเอง